โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้รับคำถามมานะครับว่าจะทำให้มันโชว์ในส่วนของหน้า Publication เนี้ย ได้อย่างไรนะครับนะก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะโอเคนะครับในส่วนของแพลตฟอร์มที่เข้ามานี่เป็นในส่วนของ Paras NFT นะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาทาง Facebook ว่าจะให้มันมาโชว์ในส่วนของ Publication เนี่ยอย่างไรนะครับนะเวลาถ้าขึ้น Public แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยในส่วนของ Paras เนี่ยเขาอาจจะดันเรามาโชว์ที่หน้าแรกก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสของการมองเห็นนะครับในส่วนของ Collection ที่ผ่านการ Verify แล้วนะครับหรือได้รับการยืนยันนะครับเป็น Creator กับ Paras เรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะทำขั้นตอนนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านเนี่ยนะครับน่าจะใช้ในส่วนของฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะครับโอเคนะครับผมเนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับเป็นCreator Verify แล้วนะครับนี่นะครับ Verify Creator เรียบร้อยแล้วทีนี้ขั้นตอนของการทำนะครับผมยังไม่เคยทำเหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ลองศึกษามาดูนะครับแล้วก็ถามเพื่อนๆมาดูเนี่ยก็คือกดมาที่ตรงรูปโปรไฟล์นี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ Create นะครับ Publication นี่นะครับก็จะเป็น Title นะครับหน้า Publication เนี่ยมันจะโอเคหน้า Publication คืออะไรก็คือหน้านี้นะครับ ที่มันเป็นแบบโชว์ในส่วนของ Story เห็นไหมครับ ให้ทั่วไปนะครับอ๋ออันนี้แกลืมใส่รูปหรือเปล่าแล้วแต่นะครับนี่นะครับ ก็คือเอามาลงเนี่ยนะครับจะเพิ่มโอกาสมองเห็นนะครับเวลาคนอื่นเขาเข้ามาดูนะครับเป็นหน้าเหมือนลงเว็บไซต์ของเรานะครับเหมือนลงเว็บไซต์ของเราไว้นะครับเราจะลงแบบไหนก็ได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับนะก็คือเป็นการโปรโมทอย่างหนึ่งก็เพิ่มโอกาสของการมองเห็นนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับในส่วนของหน้า publication ตรงนี้นะครับในส่วนของ Paras นะครับก็จะดันเราไปนั่นเองนะครับนะคือเพิ่มโอกาสเพิ่มช่องทางในเรื่องของการโปรโมทให้คนอื่นเห็นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ ลองทำดูสดๆเลยนะครับผมเปิดมา2อันนะ ปึ๊บ ผมไปที่รูป โปรไฟล์ของเราแล้วก็ create publication title ผมก็เป็น Chaotic Devil แล้วกันนะครับปึ๊บ ลองดู Chaotic Devil NFT NFT อ่ะเราก็ ใส่รูปสักหน่อย การ์ด ปึ๊บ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  ก็เลือกรูปที่จะให้คนอื่นเห็นก็รูปนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ใส่รายละเอียดสักหน่อยหนึ่งจริงๆมันก็มีรายละเอียดของเราอยู่แล้วนะ ก็ใส่ไปที่ description ที่เราเคยลงไว้ก็ได้นะฮะแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่เราเลยนะผมก็ลอกมาได้นะครับมันก็เป็นเหมือนแบบเพิ่มโอกาสนะครับให้คนเนี่ยได้เห็นเรานะครับนะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมก็เลยอ่ะลอกมาเลยแล้วกันนะครับ ว่าเนี่ยเราขายงานยังไงนะครับแต่เพื่อนๆสามารถ create ได้ ให้มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับหรือว่าขึ้นแล้วแต่เราเลยนะครับผม ปุ๊บ ผม copy มา ก็มาแปะไว้ที่นี่นะครับ มันสามารถจัดได้นะ ให้มันสวยงามให้มันดีนะครับนะ เพราะว่ามันคล้ายๆในส่วนของWord คล้ายๆของ เขียนเว็บนะครับ คล้ายๆของเขียนเว็บนะครับ อันนี้ถ้ามันดูไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วเราอ่านไม่ค่อยดูแล้วไม่ค่อยโอเคเนี่ยเราก็สามารถเคาะ นะครับ มันได้นะครับปุ๊บนี่นะครับ เราก็เคาะแต่งมันสักหน่อยนะครับ ให้มันแบบดูแบบอ่านง่ายๆนะครับ เวลาคนที่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับนะเขาก็จะได้เข้ามาอ่านของเราได้ง่าย ๆนะครับนะมองมันเป็นระเบียบหน่อยนะฮะ ปุ๊บปุ๊บเพราะว่าตอนเราแปะเนี่ย <laughs> จริงๆควรจะถ้าเอามาแบบนี้นะครับ ควรที่จะให้มันเป็นแบบทีละบรรทัดนะ ไม่งั้นจะมาต้องมาตั้งแบบนี้นะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ ปุ๊บโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ตึ๊บ ตึ๊บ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  เคาะหน่อย อ้าวไปเรื่อยอีก ปึ๊บโอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ NFT Twitter โอเค ขออนุญาตแต่งติดต่อฉันได้ที่ YouTube อันนี้ก็บอกไปหน่อยนะครับ แชร์ไปเลยนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับ ตัวตนหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ที่เราอยากจะโชว์ในที่สาธารณะนะครับ ที่เราอยากจะโชว์หรือ นึกง่ายๆว่ามันคือการโปรโมทนั่นแหละนะครับ มันคือการโปรโมทนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขามีอะไรให้เขียนก็เขียนไปบางครั้งมันติด keyword ได้ด้วยนะ บางครั้งเนี่ยมันติด keyword ได้ด้วยนะครับนะเพื่อนๆก็ เข้ามานะครับ กรอก เข้ามาลงนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสของการมองเห็นในส่วนของ collection ของเรานะครับ ให้มากขึ้นนะฮะ ผมประมาณนี้นะ story ปึ๊บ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 อ่ะโอเค สมมุติว่าจบ เราจะใส่ collection ยังไง การ์ดวิดีโอ มี collection ตรงนี้ด้วยอ๋ออันนี้เอาลิงก์ collection มาใส่นะครับ ผมก็ไปที่ อันนี้ก่อนแล้วก็มาที่ collection นี่นะครับ ก็เอา collection มาคัดลอกที่มันมีคำว่า collection มานะครับ นะวิธีการกดก็กดตามนี้เลยครับ มากดที่ collection นี่แล้วก็กดไปที่ อันนี้ เอ้ยเดี๋ยวกดไปที่ collection นี้ นี่นะครับ กดไปที่ collection นี้ดีกว่า เอ๊ะไม่ไม่ไม่ขอโทษที ผมอยากให้เขามาดูตรงนี้นะครับ ผมเลือกไปที่ collection นี้เลยดีกว่า ยิงตรงยิงตรงนะครับ คือเราอยากจะโปรโมท collection ไหนเนี่ย ก็จิ้มไปที่ collection นั้นเลยนะครับ แล้วก็ เอามาลงไว้ตรงนี้ปุ๊บ นี่แล้วก็ add collection อ่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราโอเคพอใจแล้ว แล้วก็อยากจะโปรโมทแล้วเนี่ย ก็กดไปได้เลยนะครับ ในส่วนของคำว่า continue Max 3 MB อ๋อ รูปไม่ได้หรือเปล่า รูปน่าจะใหญ่ไปหรือเปล่า ลองเปลี่ยนสิ ถ้าไม่ได้อาจจะเป็นอัปโหลด ไม่แน่ใจว่ารูปตรงนี้ใหญ่ไปหรือเปล่านะครับนะ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวลองทำใหม่อีกที หรืออาจจะติดขัดบางขั้นตอนนะครับ ไม่น่ายากนะครับ แต่ว่าน่าจะมีอยู่บ้างนะครับ ก็ขั้นตอนน่ะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมลองขออนุญาตลองทำให้จบ process เขาหน่อยปึ๊บ ชาวติกทำไมมัน preview title ไม่ได้ทำไมมันถึง preview title ไม่ได้กด public ดิ Title มันต้องมีตรงนี้ title ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมติดขั้นตอนไหน ติดขั้นตอนไหนนะ title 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 อ๋อนี่ไง ชื่อตรงนี้นะครับ อ๋อ เราก็ต้องเอาชื่อ title มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า title นี่ <laughs> โอเค เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ไปนะครับ โอเค ผมใส่ไปเสร็จละ แล้วก็กด continue title Chaotic Devil NFT nice to nice to meet miss you วู้แล้วก็ public เลย บับ รอสักครู่นะฮะ โอเค มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ ก็ทำสดๆไปนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่เคยทำเพิ่งเคยทำครั้งแรก มีคำว่า nice to meet you ด้วย <laughs> edit ได้ไหม copy upload update อ๋อ ถ้าเราอยากจะอัปเดตก็คือกดอัปเดตปุ๊บ มันก็จะสามารถเข้ามาแก้ไขได้ด้วยนะ อ๋อ เราสามารถเข้ามาแก้ไข edit ได้นะครับ เราสามารถเข้ามาแก้ไขและ edit ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าพยายามลงให้ดีๆนะครับ ลงให้แบบข้อมูลมันครบถ้วนนั่นแหละ โอเค เราก็กด continue ไป ไม่เป็นไร ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแก้ไขได้ แล้วก็ publish ไป ปุ๊บ publishing เราก็มาดูในหน้านี้หน่อยสิ มันจะขึ้นหรือยัง ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่มันจะโชว์นะ ลอง refresh ดูก่อน เอ้ย โชว์แล้ว นี่ไง <laughs> ตกใจ นี่ครับ มันโชว์แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ใครที่กำลังหาวิธีการนะครับทำในส่วนของ collection ให้โชว์หน้าของ publication ก็วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าติดขัดอย่างไรนะครับ หรือมันแบบว่าดูแล้วไม่ค่อย smooth ก็คือทำสดๆนี่แหละนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยทำนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องให้ผ่านในส่วนของการเป็น Verify Creator ก่อนเนาะ มันถึงจะมีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาแชร์ผลงานตรงนี้ได้นะครับ ในหน้าของ Public นะครับ บางครั้งเนี่ยในตัวของ Public เนี่ยนะครับ เขาจะดันขึ้นมาในหน้าหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ Paras นะครับ ว่าเขาจะดันเมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพิ่มโอกาสของการมองเห็นให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือในส่วนของคนที่จะมาจับมาจองนะครับ ในส่วนของผลงานของเรานะครับ อย่าลืมไปทำกันนะ นี่นะครับ Chaotix Devil nice to meet you ด้วยนี่อ๋อ description จะขึ้นแบบนี้นี่เอง โอเคมันแก้ไขได้แก้ไขได้นะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็เกิดว่าอยากจะหรือว่ามีคำถามหรืออยากจะให้ทำอะไรเนี่ยลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับบางอันเนี่ยผมก็ไม่เคยทำนะครับพอดี มีเพื่อนท่านหนึ่งเนี่ยแก inbox มาในส่วนของ Facebook แล้วผมก็ผมยังไม่เคยทำพอดีเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูหลักฐานก่อน นี่นะครับแกถามผมนะฮะ ว่าเนี่ยการโปรโมทในส่วนแบบนี้ทำยังไงผมก็ยังไม่เคยทำนะครับแล้วก็ ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เนี่ยเขาก็ถามมาผมก็เลย เดี๋ยวผมหาคำตอบให้เขาบอกว่าได้แล้ว <laughs> ผมก็เลยมาทำคลิปให้นะครับนะก็เผื่อท่านอื่นๆจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับนะประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ